ใช่ ใช่ผมกะจะทำสองจริงเนี่ย ไม่ได้คุยอะไรเลยครับ ใช่ ผมก็ไม่เข้าใจว่าคือเหมือนแบบ พี่เขาเหมือนอาจจะเป็นคนแบบนิสัยสไตล์แบบปากคอเลาะร้ายอะไรแบบนี้ ผมเห็นพี่เขา โพสต์ในเพจหางานเนี่ยครับว่ารับสมัครบาริสต้า ต่างๆแล้วก็ พี่เขาก็โพสต์ว่าแบบ ว่างเวลาไหนทำงานได้อะไรมีประสบการณ์อย่างแล้วทีนี้ผมก็เลยทำเรซูเม่แล้วก็ยื่นไปให้กับทางเมลที่เขาให้ยื่นเนี่ยครับ เสร็จปุ๊บ เมื่อวัน คืนวันอังคารครับเขาตอบกลับมา ก็ตามที่ข้อความที่เขาได้ตอบกลับมาเนี่ยครับ เสร็จปุ๊บก็ทีนี้ผมก็ได้เห็นแล้วว่าพี่เขาตอบมาแบบนี้ผมก็คงคิดว่าน่าเป็นแบบสไตล์การปฏิเสธแบบของพี่เขาผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรผมคงคิดว่าเขาอาจจะได้บาริสต้าแล้วเนี่ยครับผมก็เลยกลับไปดูที่หน้าเฟซเขาว่าเขายังแบบ มีโพสต์หางานอยู่หรือเปล่าเนี่ยครับแต่ว่าพอเอิญผมไปเจอโพสต์ที่เขาแคปรูปแล้วก็แคปเมล ที่ตอบกลับผมเนี่ยครับแคปรูปเรซูเม่ของผมด้วยเนี่ยครับ ก็เหมือนแบบ เป็นเรื่องตลกเนี่ยครับซึ่งแบบคือที่ผมเขียนในเรซูเม่ผมก็มีความตั้งใจ ที่แบบที่ผมตั้งใจไว้จริงๆนะครับเพราะคือผมเป็นคนชอบทำลาเต้อาร์ตชอบทำ art อะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้แปลว่าผมจะทำกาแฟเย็นไม่ได้หรือว่าอะไรไม่ได้เงี้ยครับผมก็ทำได้แต่ว่า คือมันก็เป็นแบบลักษณะเด่นหรือว่าแบบความสามารถที่ผมแบบผมก็อยากแบบชี้ให้เขาเห็นเนี่ยครับเวลาเราไปสมัครงานเนี่ยครับ
อืม
ใช่ก็ แล้วทีนี้ คืนวันนั้นก็ยังผมยังไม่ได้ทำอะไรครับ เช้าวันถัดมาก็ ผมก็บอกแฟนผมเนี่ยครับแล้วก็ เหมือนแบบแฟนผมแบบนี้มันไม่ได้ผมก็รู้สึกว่าผมก็คงไม่โอเคเพราะผมก็อึดอัดด้วยแล้วคือแบบ คือเขาเอามาโพสต์ประจานผมเนี่ยครับถึงแม้จะปิดชื่อแต่ผมรู้สึกแย่ว่าอันนั้นมันคือเรซูเม่ที่ผมแบบ ผมก็ค่อนข้างที่จะตั้งใจเขียนอยู่พอประมาณเนี่ยครับ
อืม
ใช่แล้วผมก็เลยแชร์แล้วทีนี้มันก็เลยเป็นวงกว้างไงครับ
อืม
คือเขาคือถ้าไม่รับผมทำงานพี่ปฏิเสธผมก็โอเคก็คือผมก็ยอมรับความจริงได้อยู่แล้วครับ ใช่
อืม หลังจากที่เกิดเรื่องนี้เคยมีความพยายามติดต่อจากทางฝั่งร้านเขาติดต่อมาพูดคุยกับน้องแจ็คไหมครับ
ไม่ครับไม่เลย ก็เสร็จปุ๊บเขาก็แบบพอแบบแชร์ออกเป็นวงกว้างเขาก็เอาเรซูเม่ผมมาแปะ ในคอมเมนต์ แล้วเขาก็บอกว่าผมแบบ กระจอกต่างๆนานาอะครับแล้วเขาก็บอกว่าให้ผมแบบออกมาแสดงตัวว่าแบบผมแมนพอไหมผมก็แมนพอผมบอกได้เลยครับผมแมนพอผมก็ ทำในสิ่งที่ผมเจอแล้วผมก็แชร์ประสบการณ์ต่างๆเหมือนที่พี่แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนพี่เขา ได้มาตลกสนุกปากกันผมก็แชร์ในส่วนที่ผมเจอว่าผมเจอได้รับอีเมลในการสมัครงานแบบนี้เหมือนกันครับ ใช่